กลายเป็นข่าวดังบนโลกออนไลน์เพราะก็แชร์คลิปกันเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่คนขับรถตุ๊กๆแล้วก็พรรคพวกเนี่ยกำลังรุมกระทืบนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะคุณผู้ชมครับเอาลองไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
โอ้
โอ้โหเนี่ยซัดไปเต็มๆอ่ะนะ
โอ้ ฟังเสียงนี่หนุบหนับหนุบหนับติดคลิทุกดอก
อ่า แล้วนี่เห็นไหมรถจอดอยู่ชัดเจนนะฮะเป็นรถตุ๊กๆสี่ล้อสีแดงนะครับแล้วก็เป็นทั้งคนขับเป็นทั้งพรรคพวกกำลังรุมทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้ซึ่งจากการตรวจสอบคลิปเนี่ยพบว่าเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นด้านหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่ถนนราชอุทิศสองร้อยปีตำบลป่าตองอำเภอกระทู้เมื่อเช้าของวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาทีนี้พอคลิปถูกแชร์เนี่ยโอ้โหมันก็กระทบกับภาพลักษณ์นะ
ครับ ใช่
เรียกว่าเสื่อมเสียกับเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ต่อมาครับตำรวจภูธรป่าตองพอเห็นคลิปก็กระจายกำลัง ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ทันทีนะฮะพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนขับรถรับจ้างหรือรถตุ๊กๆที่ให้บริการอยู่ในพื้นที่ฮะ
อืม
ส่วนนักท่องเที่ยวที่โดนทำร้ายในคลิปนี้เป็นชาวซาอุดีอาระเบียแต่ว่าหลังจากเขาโดนทำร้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งตำรวจนะฮะ
ครับ
แต่ว่าคลิปนี้เป็นหลักฐานชัดเจนเอาผิดได้เบื้องต้นจากการตรวจสอบคลิปพบว่ารถตุ๊กๆเนี่ยนะครับมีคนขับชื่อนายอนุสรณ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้ก่อเหตุหนึ่งคนแล้วก็มีบุคคลที่ร่วมกันทำร้ายร่วมกับนายอนุสรณ์ด้วยอย่างน้อยสองคนหนึ่งก็คือนายอภิสิทธิ์อายุ ยี่สิบหก แล้วก็นายนัสรุลลออายุ ยี่สิบแปด ทั้งหมดนี้ฮะขับรถรับจ้างเหมือนกันหมดเลย
อืม
นะฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่จับกุมได้แล้วนะครับทั้งหมด จากการสอบสวนอย่างนายอนุสรณ์เนี่ยเขาบอกว่าตอนแรก ที่เขาขับรถตุ๊กๆเนี่ยไปรับนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวมาจากปากซอยแสนสบายถนนราชอุทิศสองร้อยปีตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าปมเหตุมันมาจากว่าตกลงกันว่า นักท่องเที่ยวจะไปโรงแรมแถววงเวียนกะหลิม
อ่า
ตกลงกันว่าสองร้อยบาท
เห็นบอกว่าโรงแรมชื่ออะไรเซเว่นคิว
อ่า
อยู่ตรงวงเวียน
ก็ตกลงกันตามนี้บอกสองร้อยบาท
ครับ
แต่พอไปถึงที่หมายอนุสรณ์บอกว่านักท่องเที่ยวคนนี้ บอกว่าไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ที่พักของเขาแล้วก็แจ้งสถานที่ใหม่บอกว่าให้ไปอีกจุดหนึ่งก็คือโรงแรมอมตะ คุณอนุสรณ์ก็บอกว่าเนี่ยขับไปส่งใหม่อีกรอบหนึ่งก็ไปถึงที่หมายอีกที่หนึ่งเรียบร้อยก็เลยบวกเพิ่มไป
อ๋อ
บวกจากสองร้อยเป็นสี่ร้อยเพราะ
โหแล้วบวกเท่าตัวเลย
บวกเท่าตัวก็ไม่รู้ว่าเขาคิดระยะทางยังไงนะก็บอกก็ตอนแรกมันไม่ใช่ไงก็บอกให้ไปอีกที่นึงเขาก็บวกสองร้อยแต่ปรากฏนักท่องเที่ยวไม่ยอมนักท่องเที่ยวจ่ายแค่สามร้อยบาท
อ๋อ
เนี่ยนะจ่ายไม่ครบบอกขาดไปร้อยหนึ่งก็มีปากเสียงทะเลาะกันแล้ว
ผมลองไปวัดระยะทางดูฮะ
อืม
ไอจุดแรกอะเซเว่นคิว
อ่า
มาอมตะสองกิโล
สองกิโล
อ่ะคุณผู้ชมคิดยังไงฮะสองกิโลคิดสองร้อย
ก็ ราคามาตรฐานภูเก็ต อืมราคานี้เลย
แต่จริงๆสองกิโลเขาให้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็หยวนหยวนน่ะ
แต่อันนี้พอไปอีกที่หนึ่งเพิ่มอีกสองร้อย
เพิ่มเท่าตัว
เป็นสี่ร้อยนักท่องเที่ยวไม่ยอมอนุสรณ์ก็ไม่ยอมปรากฏว่ามีปากเสียงกันปุ๊บอนุสรณ์เรียกพวกมาไง
โอ้
เรียกอภิสิทธิ์กับนัสรุลลอมา อ้างว่ามาช่วยเจรจา
วันนี้เจรจาฮะ
แต่ดูทรงแล้วไม่ใช่เจรจาแล้วนะฮะมาถึงเนี่ยก็บอกเจรจามันไม่เป็นผลแล้วมันเกิดการท้าทายกัน อนุสรณ์บอกว่าเนี่ยฝั่งนักท่องเที่ยวดึงกุญแจรถตุ๊กๆไปด้วย
อ๋อ
พอดึงกุญแจรถตุ๊กๆไปโดยพลการทั้งสามคนก็เลยทนไม่ไหวเข้าลุมทำร้ายนักท่องเที่ยวตามคลิปทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวเบื้องต้นคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาสามคนนะครับร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็นำตัวส่งศาลแขวงภูเก็ตดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับและประสานไปยังขนส่งจังหวัดภูเก็ตพักใช้ใบอนุญาตขับรถต่อไปด้วย อืมป้า
หนักมากนะ
นี่เสียเสียภาพลักษณ์นะ
ครับ
อืม
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย